สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกบานบุรี สวยๆ น่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งนะคะ โดยริบบิ้นกากเพชรใสนะ นี่นะคะ สวยๆ น่ารักน่ารักกันเลย เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะ จะมีกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตา TW เป็นกากเพชรใสเบอร์ 2 เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะลีจะตัดริบบิ้น 4 เส้นที่ความยาว 40 เซนติเมตร รวบมารวมกันพับจากด้านนอกเข้ามาด้านใน 10 เซนติเมตรจะได้แบบนี้นะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้ว ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่ 1 ขึ้นมา เราจะเอาเส้นด้านสั้นไว้ด้านบนทั้ง 4 เส้น แล้วก็จะเอาด้านกากเพชรไว้ด้านนอกทั้ง 4 เส้นนะ เส้นที่ 1 สวมด้วยเส้นที่ 2 เส้นที่ 2 สวมด้วยเส้นที่ 3 เส้นที่ 4 กดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่ 1 เปิดออกดึงเอาเส้นที่ 3 ออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐาน 4 เสร็จแล้วใส่เหรียญลงไป สานทับเหรียญทั้ง 4 ด้าน เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้ง 4 ด้าน กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับเหรียญอีกครั้งหนึ่งนะ ทั้ง 4 ด้านนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้ง 4 ด้าน กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันนะอีจะจับอริบินพับลงมาด้านล่าง แล้วก็พับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปตรงฐาน ได้แบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง 4 เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้แบบนี้เหมือนกันทั้ง 4 เส้นแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันนะ ลีจะจับอริบินเส้นที่ 1 ขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่ 2 เส้นที่ 2 ทับด้วยเส้นที่ 3 แล้วก็เส้นที่ 3 ทับด้วยเส้นที่ 4 เราจะมีริบบิ้นเรียงกันมา 4 เส้นแบบนี้ เสร็จแล้วรวบมารวมกัน จับหมุนนะ แล้วลีจะให้นับตรงฐานเส้นที่ 4 นะคะ เราจะนับมา 4 ช่องนะ 1 2 3 4 นี่นะคะ จับริบบิ้นหมุนมาพร้อมกันเลย ได้แบบนี้จะชน 1 รอบพอดีนะ เสร็จแล้วจับริบบิ้นเส้นด้านในออกมาก่อน จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงฐานช่องที่ 4 ค่อยๆดึงริบบิ้นค่ะ จะได้แบบนี้นะ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง 4 เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ในแบบนี้นะคะ ดูความเรียบร้อยอีกนิดนึง นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันนะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นด้านล่าง จับริบบิ้นพับขึ้นไปด้านบน แล้วให้ไปอยู่ใต้กลีบนี้นะคะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้ง ขยับมาตรงปลาย แล้วก็สอดเข้าไปในตัวกลีบดอกนี้นะคะ นี่นะ ริบบิ้นออกมาซ้ายมือนะคะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง 4 เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ ได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันนะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้นะ จับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปหลังกลีบนี้นะ นี่นะคะ ริบบิ้นจอกมาตรงด้านล่างนะ ค่อยๆดึงค่ะ ได้แบบนี้นะ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง 4 เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ในแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะมาไล่จับทุกกลีบทุกเส้นให้เข้าที่สวยงามอีกครั้งหนึ่ง นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นกันนะคะ ของลีจะตัดให้รับกับกลีบด้านบนแบบนี้นะ นี่นะคะ ลีก็จะตัดให้ได้แบบนี้นะ ทั้ง4ด้านเลยค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ นี่นะคะ สวยงามน่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งนะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกบานบุรี สวยๆ น่ารักน่ารักแบบง่ายๆ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ